เอาแล้วนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Toon Friend 7965 กันด้วยนะครับผมซึ่งในคลิปวันนี้นะครับผมเรามาอยู่ในเกม Roblox กันใน map ที่มีชื่อว่า Escape Most Evil Person Cell นะฮะซึ่งอันนี้เป็นของ The Hut นะครับผมตามในรูปที่ขึ้นเลยนะครับโอเคก็จะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราเริ่มรับชมกันเลย ก็จะมีตำรวจที่ยืนอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ นั่นแหละครับผมโอเคก็นี่ฮะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนจะเป็นของ The Hut ด้วยนะครับ The Hut เนาะ The Hut The Hut อะไรสักอย่างนะฮะมี Hut กับ Lava Mode นะฮะเดี๋ยวอีกสมมติ Lava Mode เดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูนะครับก็ไปรับชมไปเลยเดี๋ยวขออนุญาตเปิดเสียงสักครู่
Here we
โอเค นี่ฮะโอเคโอ้มันคืออะไรอ่ะคล้ายๆโดนัทเลยโอเคไปกันครับว้าวว้าวมี Skibidi Toilet ที่เป็นหัวตำรวจนี้ด้วยนะฮะน่าจะเป็นคนที่เขาสร้างไว้นะครับตอนนี้โอเคไปกันเลยครับไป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  เข้าห้องนี้มานะครับ จุดจุดจุดโอ้โอ้โอ้โอเคโอ้โหมีโต๊ะด้วยนะฮะแต่ตำรวจสงสัยเขาคงกินโดนัทเยอะนะฮะไม่ใช่นะฮะ จุ๊บโอ้ยโอ้โหเดินไปใหม่นะฮะตอนนี้ โอเคทำการโดดไปเลยโดดไปเลยโอเคชึบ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  วิ่งวิ่งไปวิ่งไป โอเค จึบจึบจึบ จึบโอเค ต่อมาเรามาปัดแจกันนะฮะ โอเควู้ นะฮะ เฮ้ยนี่มันโดนัทนี่อ๋อกินโดนัทได้นะฮะโอเค2 3โอ้ยมากินโดนัทของฉันทำไมแกไม่มีโดนัทจะกินเหรอ โอ้ยแย่งของฉันอีกแล้วเอาของฉันคืนมานี่ฉันตดอัดใส่เลยนี่เอ้ยกิน9 10โอเคเรียบร้อยพบโดนัททั้งหมดแล้วนะฮะได้ achievement ด้วยนะฮะไปครับไปโอ้ยโอ้ยมันวิ่งตามหลังมามันวิ่งตามหลังมามันวิ่งตามหลังมาจุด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 นี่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 โอเคเอ้ยมันไม่ทันนะฮะแต่ผมสงสัยหนึ่งอย่างว่าอันนี้อ๋อนึกว่ามันเป็นทางนะที่ได้ตะกี้ตอนวิ่ง โอเคคือจึบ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 โอเคไปครับไป โอเคไปนึกว่ายังไม่ได้กดปุ่มนะฮะทีแรกโอเค ไปครับไปไปไป ลงข้างล่างกันครับผมคลิปนี้ ไปกันต่อ ห้องน้ำนี้ไม่มีอะไรนะฮะ ห้องน้ำนี้เปิดได้หมดเลยโอ้โห ไม่มี Easter egg เหมือนคลิปที่แล้วเหรอ มันใส่ Easter egg เขาคงหมดนะฮะโอเค ไปครับลง ทำการขุดไปเลยชึบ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  เดี๋ยวเสียงผมปรับเป็น1ขีดใช่ไหมโอเคเมื่อกี้มันดังมากเลยนะฮะโอเคไปกันต่อครับชึบชึบ ชึบโอเค ชึบเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเค ชึบ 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 ผ่านมาได้แล้วนะฮะ วิ่งกระโดดไปตรงลาวาเลยเจ้ยข้างล่างนี้ถ้าตกไปคือตายอย่างเงี้ยนะฮะเอาละไปทางนี้กันเลยโดดข้ามฟึบ ฟึบฟึบเอ้ยมี อุกกาบาตนะฮะ จะมาชนโลกด้วยนะฮะอุกกาบาตเขาไปจะชนโลกนะฮะแต่นี้ชนเรานะฮะเฮ้ยมาอีกแล้ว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 โอเค ไปครับไปมันร่วงลงไปแล้วนะฮะเออจึ๊บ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 โอเค ชิดริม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  โอเค ไปครับรู้สึกว่าตรงอื่นๆนะฮะเหมือนจะยังเป็นปกติอยู่นะฮะเพียงเพิ่มเติมนะฮะน่าจะเป็นของ The Hut เลยนะฮะเอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วโอเคโอเค วิ่ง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 เอ้ยจุบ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 มาติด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 อย่าให้มันมาอย่าให้มันมาโอเคโอเคอึบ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 โอ้มันเข้ามาไม่ได้นะฮะ โอเคดีเลยไปกันต่อครับไปกันต่อไปกันต่อโอเค อึบจึบอึบจึบ อึบจึบโอเคลงเลยลงเลย ลงเลยนะฮะ เอาไม่ใช่ลงสิขึ้น ขึ้นไปครับขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไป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 เฮ้ยล่วงโอ้โหเอาใหม่โอเค โอ้มีโรงอาหารกับการฝึกความอบรมเพื่อความปลอดภัยด้วยนะการฝึกอบรมด้านความปลอดภัย โอเค ไปกันเลยนะฮะหวังว่ามันคงจะ ปั๊มได้ <laughs> อย่าปั๊มเล่นนะผมสงสัยผมจะปั๊มแค่แบบนั้นนะฮะโอเคไปกันเลยครับไป ฮึจึ๊บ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 โอ้ตะแกรงมาอีกแล้วตะแกรงมาทุกรอบเลยนะฮะเนี่ยแสดงว่าถ้าผมตกไปนี่คือตายอย่างเดียวนะฮะโอ้ดูค่อนข้างสูงมากเลยนะเนี่ยโอเคครับวิ่งไปครับกระโดดครับกระโดดครับมาครับไปอู้หู ถึงแล้ววิ่งกันไปขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปต่อครับขึ้นไปต่อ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  โอเค มาที่ห้องเก็บของกันก่อนบันไดอยู่นี่ นะฮะแล้วก็ไปต่อเลยนะฮะฟึบฟึบฟึบศูนย์โทรศัพท์สำหรับผู้เยี่ยมชมอ๋อนี่ชึบชึบชึบ ปึ๊บจึ๊บไป ปึ๊บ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  โอเค ล่วงนะฮะ ไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อโอเคจึ๊บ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  ไปครับไปไปโอ้ยอันนี้ลมแรงเลยทีเดียวนะฮะโอเคไต่บันไดไปไต่บันไดไต่บันไดไต่บันได โอเคฟึบ ต่อโดดต่อนะฮะ ล่วง โอเคชึบ ชึบชึบ ชึบ ชึบโอ้โหล่วงอีกแล้ว ไปต่อต้องไปต่อต้องไปให้ได้นะฮะจึ๊บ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังร่วงระวังร่วงโอเคโอเคไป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 จึ๊บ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 นี่นี่เรียบร้อยโอ้โหปิดวาล์วลงไปก่อนเลย ลงมาเพื่อทำการปิดวาล์วอันนี้อันที่หนึ่งโอเคปึ๊บปึ๊บ ไปกันต่อไปกันต่อ โอเค ปิดวาล์วอันที่สองกัน แล้วก็กลับลงไปใหม่เพื่อมาปิดวาล์วอันที่สามเรียบร้อยนี่เสร็จแล้ว เราปิดวาล์วจนครบแล้วเราก็ขึ้นไปข้างบนกันเลยนี่โอเค หรือจึ๊บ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 เดินมาเดินมาโอเค จึ๊บจึ๊บโอ้เฮ้ยโอเค โอ้ตกใจหมดนะฮะโอเคไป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 เอ้าเผลอพลาดนะฮะตะกี้ โอเคไปครับวิ่งครับวิ่ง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 มากระโดดดึบดึบโอเค ไปครับเดินครับเดินจึ๊ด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  จึ๊ดจึ๊ดโอเคไปครับเดินเดินยาวๆครับเดินยาวๆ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 ไป นะครับโอ้โหอันนี้ลมแรงอย่างเดียวไม่เท่าไหร่นะครับวันนี้ต้องทำการกระโดดไปด้วยนะฮะโอ้โห แล้วเหมือนมันไล่ระดับความสูงไปเรื่อยๆนะฮะอีกนาการสุดท้ายมันคือจะเฮ้ยมีชิดขวาด้วยนะฮะ โอเค อึ๊บโอเคไปครับผมเรียบร้อยรอดนะฮะ ไต่บันไดไปไต่บันได เข้าท่อเข้าท่อเข้าท่อ ยึดจึ๊บโอเค ไปครับไป ไปเฮ้ย ที่นี่มันที่ของ พ่อครัวนี่ เฮ้ยแกรี่เนี่ยพ่อครัวไปกันครับไปไปเราต้องหนีจากพ่อครัวนี้ก่อนนะฮะ ฮึจึ๊บเราจะต้องรีบไปเอา ปืนมายิงโอ้โดนโดนโดนนี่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  โอ้โหเรียบร้อย ผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโอเค โอ้ยิงผลไม้นะฮะวันนี้โอเคเข้าไปกันต่อไปกันต่อนะฮะเราจะต้องทำการร่วงลงไปเลยนะฮะ โอเคฟืดตืดตืดลงไปยาวๆลงไปยาวๆลงไปยาวๆ โอเค ไปครับไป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 กันต่อครับยาวๆยาวๆนะฮะโอเคเราทำการไต่บันไดขึ้นไปเลยนะครับวันนี้ โอเคทำการไต่บันไดขึ้นไปเลยนะฮะไปที่ทางออกนะฮะแล้วก็ทำการลอยไปเลย ลอยไปเลยลอยไปยาวๆนะลอยไปยาวๆลอยไปยาวๆนะฮะโอเคเว้ยเอ้ยลงโอ้โห ล่วงนะฮะตอนนี้ โอเคลอยขึ้นไปลอยขึ้นไปใหม่ลอยขึ้นไปใหม่ ลอยขึ้นไปใหม่นะฮะ ลอยขึ้นไปใหม่ลอยขึ้นไปใหม่ เฮ้ยเอ้ยชิดริมไว้ชิดริมไว้เพราะทางออกเราอยู่ข้างบนนะฮะห้องข้างบนโอเคนะไปเฮ้ยเกือบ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  เกือบเกือบเกือบโอเคเฮ้ยเอ้ยเอ้ยรอดเรียบร้อยวู้ฮู้ นะฮะเรียบร้อยไปกันต่อเลยนะฮะ ทางนี้ผมจะต้องไปเอาของที่สำคัญมานะฮะ ซึ่งนั่นก็คือแผ่นกระดาษนั่นเองนะฮะ โอเค วางอย่างนี้ แล้วก็มาทางนี้หนึ่งหนึ่งนะฮะ แล้วก็มาทางนี้อีกหนึ่งนะครับ โอเค ต่อมาปิดเพลง <laughs> ผมจำได้ประตูอย่างนี้มันจะมีเพลงอยู่นะฮะ ปิดเพลงก่อนเลย โอเค เอาพร้อมแล้วมาบวกกันเลยว้าวมาแล้วเฮ้ยยิงผักผลไม้ยิงขนมปังนะฮะ ยิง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 ไปข้างหน้ายิงไปข้างหน้ายิงไปข้างหน้าโอเคมันพังไปแล้วนะฮะช็อตหนึ่งตอนนี้ โอเคยิง อย่าให้มันมาโดนเรา อย่าให้มันมาโดนเรา เรียบร้อยวู้ผ่านแล้ว เอ้ยระวังระวัง โอเค ไปนะครับจบภารกิจกันนะฮะ mission complete mission complete โอเคนะฮะ ต่อย เอ๊ะ ถ้าเป็นอังกฤษอ่ะ อังกฤษมันจะเขียนว่า squash อ๋อ มันคือต่อยนะฮะ โอเค ก็นะฮะ น่าจะหมดแล้วล่ะ โอเค ไปจบที่สถานีข้างหน้ากันเลยนะฮะ บนก้อนหินยักษ์นี้นะฮะ โอเค ไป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 ยิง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 นะฮะ นะฮะโอเค ชึบเรียบร้อย ไปเลยนะครับ ไปเลยไปเลย ยิงนะยิง ยิงขึ้นฟ้าไปเลย ยิงจรวดฟิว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 นะฮะ ยิงเบอร์เกอร์ ยิงเบอร์เกอร์ ยิงผลไม้ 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 ยิงสับปะรด ยิงมะเขือเทศ ยิงเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ กล้วย สับปะรด สับปะรด กล้วย แอปเปิ้ล มะเขือเทศ แอปเปิ้ล กล้วย สับปะรด เบอร์เกอร์ นะฮะ เฮ้ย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 อ้าเอาไม่ขึ้นได้ไหมโอเค นะฮะ ไปต่อครับ ชึบ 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 กลับหลังหันชึบ โอ้ชึบ ชึบ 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 โอเค ไปครับ ขึ้นขึ้นข้างบนครับ ขึ้นข้างบน ขึ้นข้างบน โอเค จบแล้วนะฮะ โอเค นี่นะ นั่งฮอไปแล้วนี่ โอเค กลับมาใส่ชุดสีน้ำเงินเรียบร้อย เป็นตำรวจแล้วนะฮะ นี่ตำรวจถือปืนนี่ <laughs> ให้มันขึ้นมาไม่ติดนะฮะ กองผลผักผลไม้หน่อยนะฮะ ในยาวๆไปยาวๆไปนะฮะ โอเค นี่คือโซนห้องขังนะฮะ เปิดสวิตช์โอ้ย นี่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 ยิงหน่อย ยิงหน่อย นี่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 โอ้ยเดี๋ยวทำอะไรห้องของฉันมันรกไปหมดแล้ว นี่นี่ยิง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 โอเคแล้วทุกคนก็เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ ถ้าว่าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม